ค่ะ ชื่อนางสาวปวริศา ภาระพันธ์ เลขที่ สามสิบสาม section หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง บทที่ สิบสอง การตลาดระหว่างประเทศ การตลาดที่ดำเนินกิจกรรมระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง ในขณะที่กิฟฟินและพาสเต้ระบุว่าการตลาดระหว่างประเทศหมายถึงการทำงานเกี่ยวกับการตลาดข้ามพรมแดนของประเทศ ความสำคัญของการตลาดระหว่างประเทศ หนึ่ง การเข้าใจในการตลาดระหว่างประเทศ สอง การเข้าใจในการตลาดระหว่างประเทศทำให้ธุรกิจเข้าใจในกลยุทธ์ของคู่แข่ง สาม การตลาดระหว่างประเทศทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศ สี่ การทำงานระหว่างประเทศทำให้มีเงินตราไหลเข้าสู่ประเทศมากขึ้น ห้า การตลาดระหว่างประเทศทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสินค้า หก การตลาดระหว่างประเทศทำให้ธุรกิจมีโอกาสในการผลิตมากขึ้น เจ็ด การตลาดระหว่างประเทศทำให้ธุรกิจมีการกระจายความเสี่ยง สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของต่างประเทศ ได้แก่สภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรม สภาพแวดล้อมทางการเมืองและกฎหมาย สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ ระบบการเมือง หนึ่ง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย เป็นรัฐบาลแบบรัฐสภาแบบประธานาธิบดี สอง การปกครองแบบพรรคการเมืองหรือพรรคเพียงพรรคเดียว สองจุดหนึ่ง เป็นการปกครองแบบเผด็จการ สองจุดสอง เป็นการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ แบ่งออกเป็นห้า ห้าประเภท ผลิตภัณฑ์รวมภายในประเทศ รายได้ต่อประชากร อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อประชากร การรวมตัวด้านเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค แบ่งออกเป็น สี่ รูปแบบ เขตการค้าเสรี สหภาพศุลกากร ตลาดร่วม การร่วมตัวกันทางด้านเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณค่ะ